เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเนาะเป็นข้อหกสิบสี่เขาถามว่าข้อความส่วนใดไม่มีคำผสมก็เรายังอยู่ในเรื่องของการสร้างคำกันอยู่เนาะ ทีนี้เราต้องมีความรู้เรื่องคำผสมนั่นเองอ่ะทีนี้มาอ่านโจทย์กันก่อน หนึ่ง เขาแบ่งเป็นห้าส่วนถูกไหมอ่ะเขาพูดว่าขวดนมที่เด็กกินแล้วต้องรีบล้างทันทีถ้าเก็บไว้ล้าง รวมกันทีเดียวเนี่ยนมอาจจะบูดก่อนจะล้างให้แยกขวดและจุกนมออกจากกันใช้น้ำเปล่าล้างภายในด้วยใช้น้ำเปล่าล้างภายในด้วยแปรงล้างขวดให้สะอาดหากใช้น้ำยาล้างควรเป็นสารสกัดสารที่สกัดจากธรรมชาติเพื่อความปลอดภัยทีนี้มารู้จักกันว่าคำผสมคืออะไรเนาะ คำผสมเนี่ยคือการนำคำมูลเนาะ การนำคำมูล ตั้งแต่สองคำขึ้นไป มาผสมกัน แล้ว เกิด ความหมายใหม่ เนาะต้องเกิดความหมายใหม่เท่านั้นนะในคำผสม จริงๆ structure มันจะเป็นประมาณนี้เช่นมันจริงๆมันเรียกว่าคำต้น บวกคำเติม เนาะ กลายเป็นคำผสมจริงๆอันนี้ไม่ต้องจำเราเขียน structure มาให้ดูเฉยๆเนาะ อ่ะทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวพี่เขียนตัวอย่างให้ดูละกันว่า ลักษณะของคำผสมเนี่ยเป็นยังไงก็กฎหลักๆใช่ปะของคำผสมคือหนึ่งต้องเกิดความหมายใหม่ถูกปะ และคำที่ คำที่สามารถ เปรียบเทียบ เชิงอุปมาได้เนี่ย ส่วนมากเนี่ยคำที่มีความหมายโดยในใช่ปะ เขียนอย่างนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆ น่าจะรู้จักกันแล้วเนาะว่าคำที่มีความหมายโดยในคืออะไร คือส่วนมากเนี่ยคำที่มีความหมายโดยในเนี่ยจะเป็นคำผสม โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่าง คำผสมให้ดูเด็กๆจะได้เห็นภาพเนาะ ไปแล้วนะ เช่น หมอดูอย่างเงี้ย หมอดูหมอฟันอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเขาเอาคำว่าหมอใช่ปะกับคำว่าดูมาผสมกัน หมอเนี่ยถ้าถ้าคือคำมูลเฉยๆหมอคือคนที่รักษาคนป่วยถูกปะส่วนดูคือการเป็นกริยาในการมองถูกไหมเอามารวมกันคือหมอดูคือใครคือคนคือ fortune teller ถูกปะคือคนที่แบบว่าสามารถเออมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เนาะหมอฟันหมอฟันก็คือคนที่ดูแลรักษาเกี่ยวกับฟันเราถูกปะเห็นไหมว่าสองคำนี้มันเกิดความหมายใหม่ทั้งคู่ อ่ะ อันที่สองอ่ะ อย่างเช่นกินใจกับใจง่ายอย่างเงี้ย กินใจกินก็แยกได้ถูกปะกินก็เป็นกริยา คือการแบบรับประทานอาหารการเอาของใส่ปากถูกปะส่วนใจก็คืออาจจะหมายถึง จิตใจใจอะไรเงี้ยอืมเห็นไหมว่าเอามาผสมกันกินใจกินใจเนี่ยมีความหมายเชิงอะไรลูกเชิงอุปมาหรือความหมายโดยในใช่ไหมว่าแบบ อย่างเช่นแบบว่า เอ่ออย่างเช่นคำว่าเอ่อ พระเอ่อ เธอ พูดได้อย่างซาบซึ้งกินใจอย่างเงี้ยโอเคไหมมันมีความหมายโดยไงใจง่ายเห็นไหมว่ามันรวมกันก็เกิดความหมายใหม่เช่นเดียวกัน อ่ะ ต่อมาเช่นน้ำใจอย่างเงี้ยน้ำถ้าในน้ำเฉยๆก็คือแบบว่าเป็นสสารชนิดหนึ่งใช่ไหมส่วนใจก็คือใจพอเอามารวมกันก็คือน้ำใจน้ำใจแบบก็คือแบบน้ำใจคือแบบมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรเงี้ยมีความหมายเกิดความหมายใหม่ ลูกเลี้ยงอย่างเงี้ย แม่น้ำ พ่อค้าเห็นปะมันเกิดความหมายใหม่หมดเลยแบบแม่คือแม่ของเราถูกไหมน้ำคือสสารชนิดหนึ่งเอามารวมกันเป็นแม่น้ำแม่น้ำคืออะไรคือแบบว่าคือลำธารถูกไหมคือ river คือ เออ คือแหล่งน้ำแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยอืม ต่อมา ต้องบางอย่างเนาะบางคำการสร้างคำบางคำเราต้องระวังว่ามันไม่ใช่คำผสมเช่นลูกแมวอย่างเงี้ย ทำไมทำไมมันถึงไม่ใช่คำผสม ลูกอะลูกก็คือแบบว่า ลูกคือ คือเด็กถูกปะคือเบบีของอะไรสักอย่าง ส่วนแมวก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง ลูกแมวพอมาผสมกันก็คือ มันก็คือคือเป็นการบอกว่า เออ นี่คือเบบีของแมวถูกไหมแต่มันก็ยังเป็นแมวยังเป็นแมวอยู่ดี โอเคไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่เกิดความหมายใหม่ มันจึงไม่เป็นคำผสมเนาะ ตัวอย่างต่อไป เช่น เอ่อ เครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ย เห็นไหมว่ามันสามารถแยกได้แบบเป็นเครื่องปรับอากาศ มีความหมายในตัวเอง เครื่องก็คืออะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็น machine ถูกไหมปรับเป็นกริยา อากาศคืออากาศคือสิ่งที่เราหายใจเข้าไปถูกไหมพอรวมกันเป็นเครื่องปรับอากาศก็คือหมายถึงแอร์ถูกปะ เออ เห็นไหมเกิดความหมายใหม่ วิทยุกระจายเสียง เห็นไหมว่าเกิดความหมายใหม่ สถานีบริการน้ำมัน เห็นปะสถานีบริการน้ำมันก็คือปั๊มนั่นเองถูกปะ โอเคนะ นี่คือ คร่าวๆเนาะ คร่าวๆของ คำผสมลักษณะของมันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรากลับมาที่ตัวโจทย์กัน มาดูกันว่าส่วนไหนไม่มีคำผสม ก็สแกนเหมือนเดิม สแกนเจอโจทย์ประเภทนี้สแกนทีละส่วนเหมือนเดิม อ่ะ ขวดนม ที่เด็กกินแล้วต้องรีบล้างทันทีคำผสมคือ ขวดนมถูกปะ เกิดความหมายใหม่ถูกไหม สองถ้าเก็บไว้ล้างรวมกันทีเดียวนมอาจจะบูด มีคำผสมไหม ไม่มีเนาะไปก่อนข้ามก่อน ก่อนจะล้างให้แยกขวดและจุกนมออกจากกันจุกนมเห็นปะ จุกก็คือแบบ ความหมายของจุกก็คือ เอ่อ เดี๋ยวนะ พี่หาความหมายที่มันแบบ official ให้ดูดีกว่า จุกเนี่ยคือ เอ่อ จะบอกว่าเป็นผมเด็กก็ได้ที่ขมวดเอาไว้เป็นตรงขม่อมอย่างเงี้ยตรงกระหม่อมเนาะก็คือผมจุกอะไรพวกนี้หรือเป็นกลุ่ม เป็นหมวดนี่ก็ได้ แบบกระจุกอย่างเงี้ย หรือลักษณะนามที่เรียกสิ่งที่มัดรวมกันเป็นจุกเนาะอ่ะเอาเป็นว่าจุกเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วเนาะก็คือเราไม่สามารถมันก็คือจุกอ่ะอืม จุกนมเกิดความหมายใหม่ๆก็คือเป็นเอ่อไอแบบเนี้ย ว่ายังไงวะ เงี้ยที่แบบไว้ให้เด็กดูดนมถูกปะ เออก็เกิดความหมายใหม่เนาะก็เลยเป็นคำผสมตรงนี้ สี่ใช้น้ำเปล่าล้างภายในด้วยแปรงล้างขวดให้สะอาด เห็นไหมแปรงล้างขวด แยกออกได้เป็นสามส่วนแปรงล้างขวดแปรง ล้างเป็นกริยาล้างถูกปะขวดก็คือรวมกันเกิดความหมายใหม่เป็นแปรงอีกแปรงแบบเนี้ย คือเราก็ว่าไม่เป็นเออเป็นแปรงอย่างเงี้ยที่เป็นแปรงล้างขวดโอเคนะ หากใช้น้ำยาล้างควรเป็นสารที่สกัดจากธรรมชาติเพื่อความปลอดภัย เนาะก็คือน้ำยาถูกไหม น้ำกับยา ผสมกันกลายเป็นคำผสมเกิดความหมายใหม่ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นน้ำยาล้างขวดนมเด็กถูกไหมก็คือผสมระหว่างน้ำที่แปลว่าสสารชนิดนึง ที่มีลักษณะเหลวถูกปะ เหลวใสยายาคือ medicine ในที่นี้เอามารวมกันเป็นน้ำยาเกิดความหมายใหม่โอเคนะเพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่มีคำผสมก็คือส่วนที่สองเพราะว่าไม่มีคำไหนเลยที่ เออเอามา ไม่มีคำไหนเลยที่เป็นคำมูลผสมกัน เนี่ยถ้าเก็บไว้ล้างรวมกันทีเดียว นมอาจจะบูดไม่มีเลยเห็นไหม ไม่มีของไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นลักษณะของคำผสมเนาะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายได้แหละเกิดเป็นเศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ